นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากพรรคก้าวไกล เป็นโอกาสของหุ้นอสังหาริมทรัพย์ค่ะ นโยบายด้านเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลว่าที่รัฐบาลชุดใหม่ จะมุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ในประเทศ ทำให้นักวิเคราะห์มองว่าจะช่วยเพิ่มกำลังซื้อของประชาชนฐานรากในระยะกลางระยะยาวได้ ส่วนประเด็นค่าแรงขั้นต่ำที่ถูกถกเถียงกันนั้น ต้องหารือกับพรรคร่วมรัฐบาล และตัวแทนภาครัฐและเอกชนอีกหลายฝ่าย แต่คาดจะต้องใช้เวลาและปรับแบบค่อยเป็นค่อยไป สะท้อนจากนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ Land and House จำกัดมหาชนมีความเห็นว่า จากนโยบายด้านเศรษฐกิจของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่ ที่มุ่งเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ในประเทศ เช่น นโยบายการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 450 บาทต่อวัน นโยบายการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ SME เป็นต้น จะช่วยเพิ่มกำลังซื้อของประชาชนฐานรากที่มากขึ้นในระยะกลางถึงระยะยาว อีกทั้งโดยปกติการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จะสอดคล้องกับการเติบโต GDP ของประเทศ หากประชากรมีกำลังซื้อมากขึ้น ก็จะหนุนให้มีการซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าในระดับราคาถูก 1-3 ล้านบาท ซึ่งเป็นกลุ่มสินค้าที่ประชากรผู้มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย จากที่ก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบจากมาตรการ LTV ทำให้อัตราการปฏิเสธสินเชื่อค่อนข้างสูง เนื่องจากรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด ทั้งนี้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของพรรคก้าวไกล ซึ่งมีโอกาสจะได้จัดตั้งรัฐบาลถือเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่เน้นจับลูกค้าตลาดกลางถึงล่าง อย่างไรก็ดีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั้น ทางแคนดิเดตนายกยังแบ่งรับแบ่งสู้ คือต้องหารือกับพรรคร่วมรัฐบาล และตัวแทนภาครัฐและเอกชนอีกหลายฝ่าย ดังนั้นการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ค่าจะต้องใช้เวลาและปรับแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่เชื่อว่าจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือประชาชนระดับฐานราก ให้มีกำลังซื้อที่อยู่อาศัยระดับกลางและระดับล่างได้มากขึ้น ถือเป็นผลบวกต่อหุ้นกลุ่มอสังหาที่ได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจก่อนหน้านี้ ขณะที่มองว่าหุ้นในกลุ่มอสังหาที่มีทิศทางฟื้นตัวตามนโยบายของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่แบบ V-shape มีด้วยกัน 2 บริษัทคือ AP ซึ่งผลประกอบการได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาส 4/6 65 และเริ่มฟื้นตัวชัดเจนในไตรมาสที่ 1 ในปี 66 และมองว่าผลประกอบการจะฟื้นตัวเมื่อเทียบไตรมาสก่อนหน้าอย่างโดดเด่นในช่วงที่เหลือของปีนี้ และจะสร้างสถิติกำไรนิวไฮต่อเนื่องในปีนี้ได้จึงเลือก AP ราคาเป้าหมาย 15.20 บาท เป็น top pick ของกลุ่มค่ะ รองลงมาก็คือของ SPALI นะคะ ราคาเป้าหมาย 25.50 บาท ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของบริษัทเป็นลูกค้าระดับกลางถึงล่าง โดยกำไรไตรมาส 1 ปี 2566 ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน จากไตรมาสก่อน แต่ด้วยสินค้าที่มีความหลากหลายทั้งในกทม.และต่างจังหวัด อีกทั้งระดับราคายังสามารถเข้าถึงได้ง่าย รวมถึงแผนการเปิดตัวโครงการใหม่อีก 8,810 ล้านบาทในไตรมาสที่ 2 ในปี 2566 และคาดจะได้รับผลบวกจากนโยบายสนับสนุนฐานรากของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่มากที่สุด จึงมองว่ากำไรผ่านพ้นจุดต่ำสุดในไตรมาส 1/2566 ไปแล้ว และจะฟื้นตัวดีขึ้นเป็นลำดับทุกไตรมาส ขณะที่อีกมุมมองของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โดยนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า วันหยุดยาวกดดันการเปิดตัวโครงการในเดือนเมษายน แต่แนวโน้มพฤษภาจะดีขึ้น โดย Area รายงานจากการเปิดตัวโครงการใหม่สำหรับเมษาที่ 3,967 หน่วย ลดลง 56% จากเดือนก่อนจากทุกหมวดหมู่ โดยบ้านเดี่ยวลดลง 59% จากเดือนก่อน แต่ราคาเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาก เนื่องจากมีการเปิดตัวโครงการ High Park Garden ของ Develop Cool ซึ่งมีราคาตั้งแต่ 35 ล้านถึง 80 ล้านบาท ส่วนทาวน์โฮมลดลง 64% จากเดือนก่อน และคอนโดลดลง 46% จากเดือนก่อน สำหรับยอดจองซื้อ Take Up Rate ออกมาที่ 13% ลดลงจากเดือนมีนาคมที่ 27% เนื่องจากในเดือนเมษายน ยอดจองซื้อคอนโดระดับ Low End มีสัดส่วนลดลงอย่างมาก ขณะที่แนวโน้มเดือนพฤษภาคม คาดว่าการเปิดตัวโครงการจะเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้า และยอดจองซื้อที่ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้าเช่นกัน โดยบริษัทอสังหาที่ให้คำแนะนำอยู่มีแผนจะเปิดตัวที่สูงขึ้นในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ซึ่งปัจจุบัน สิริ SC ในฐานะผู้นำระดับ High-End ที่มีสัดส่วนบ้านที่มีกำไรสูง และ AP จากการเปิดตัวโครงการใหม่ที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในไตรมาสที่ 2 ในปี 2566 นี้ และนี่คือในเรื่องของถ้านโยบายเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ หุ้นอสังหาเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่ากำลังซื้อของคนก็เริ่มที่จะจับจ่ายใช้สอยเริ่มดีขึ้น และเริ่มที่จะมองหาบ้าน และบ้านราคาที่ ไม่แพงมากนักนะคะ ก็จะทำให้หุ้นของอสังหาเติบโตมากขึ้นค่ะ ช่องของโค้ชเอนะคะ ก็จะเอา mindset ดีๆ แนวคิดดีๆ อัปเดตในเรื่องของการเงินมาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money